เอาละครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ ผมปาล์มปาล์มก๊อตยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอส Lane ทู ปาล์มก๊อตซีนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ซีซั่นหนึ่ง อี พี เจ็ด แล้วนะครับผม เย่ อี พี เจ็ด แล้ว หลังจากห่างหายไปประมาณวันสองวัน เพราะว่าผมเหนื่อยมาก ผมพักผ่อนนะ ประมาณวันสองวันที่ผ่านมา ผมก็ได้ ถ้าใครไป ถ้าใครติดตามผม ผมก็จะโพสต์ลงไปในชุมชนบน YouTube นะ บอกว่าผมไปพักผ่อนมานะ ว่าเหนื่อยมาก นะ เหนื่อยมาก เหนื่อยจากอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าอัดคลิปมาติดต่อกันหลายวัน มันเลยเหนื่อย มันเลยเหนื่อย จาก อี พี ที่แล้วที่ผมได้ทำการเอ่อเล่นไปนะ ประมาณ ผมไปทำอะไรบ้างวะ น่าจะแบบเล่าเรื่อง อี พี สี่ว่าเผลอลบอะไรไปบ้าง วันนี้เราจะมาต่อ อี พี เจ็ด เลยนะ วันนี้ผมก็ได้ทำการชุบทุบชุบทุบทุบ sugar cane ลิ้นผัดไปนิดนึง เพราะว่าติดอะไรก็ไม่รู้มา ก็ได้ไปหาอะไรประมาณวันสองวันที่ผ่านมาผมก็ได้ไปหาแบบ หาแบบไปทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่น พักผ่อนนะ พักผ่อนอะไรนู่นนี่นั่นนะ ก็สบายสบายครับผม วันนี้ผมว่าคิดว่าผมจะมาหาเหมืองลงนะ เพราะว่าไอ้เหมืองที่ผมเจออยู่ใต้บ้านผมเนี่ย มันไม่ใช่เหมืองเลย มันเป็นเหมืองน้ำไปเลยแหละเหมืองน้ำแบบน้ำแบบน้ำเต็มอะเนี่ยแตกอีกแล้วฮะ แตกแล้ว pickaxe ผมแตกทุกคน pickaxe ผมแตกทุกคน ไม่เป็นไร มีสำรอง <laughs> มีสำรอง มีสำรอง อาจจะมีเสียงอะไรมาก็ขออภัยด้วยนะผม เพราะว่าบ้านผมมีเกิดอะไรที่ผมไม่ทราบ ผมอยากเล่าว่าบ้านผมมีเอ่อถ้าจะเล่าให้ฟังก็ไม่อยากเล่าเดี๋ยว เอ่อขี้เกียจเล่าดีกว่า โอ้แตงโมเกิดแล้วอู้ทุบแตงโมนะ ทุบแตงโมพี่เต้นะทุบแตงโมพี่เต้นะยังไม่มีซิลทัศนะซิลทัศยังไม่มีนะว้าเว้ซิลทัศยังไม่มียังไงดี ยังไงดีนะยังไงดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊ม bone meal ดีกว่าเดี๋ยวทำทำเครื่องปั๊ม bone meal อัตโนมัติดีกว่านะผมไม่รู้ว่าทำง่ายหรือทำยากนะเดี๋ยวผมว่าผมลองทำดูดีกว่าว่าผมมีเหล็กอยู่กี่ก้อนนะ นะก่อนนะ ผมมีเหล็กอยู่สามก้อนนะ น่าจะไม่พอทำที่ปั๊ม bone meal เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูก่อนนะฮะ สูตรครับ สูตรครับ สูตรครับถัง ถังหมัก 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 อยู่ไหนนะถังหมัก อ่านี่ไงเจอละ composter ใช้ slab หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเจ็ดบล็อก บล็อก slab เจ็ดชิ้นนะ เอามาสักมาสัก มาสัก หกพอมั้ง พอนะน่าจะได้ slab ประมาณ ครึ่งแตกนะ slab สิบสองอันหนึ่ง สองโอเค พอดีเป๊ะครับผมเหลืออยู่ห้านาที มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เออ ผมขออนุญาตทำการเอ่อ ทำที่หมักมูลที่ปักมูลอยู่ก่อนนะฮะที่หมักที่หมักปุ๋ยทั้งหมักปุ๋ยพูดติดอ่างโทษโทษโทษพูดติดอ่างอีกแล้วเออแม่งสุดยอดครับผม นะยังไงวะอัดอัดอัดแตงโมได้ ว้าวสุดยอดไปเลยนะอัดแตงโมได้นะว้าว แล้วก็ทำการนะรอแตงโมโตนะรอแตงโมโตทุบแล้วก็เอามาเอ่อวางนะเอามาทำเป็นถังหมักปุ๋ยนะผมก็จะไปหาลงเหมืองนะ เดี๋ยวผมยังมีของไม่ค่อยเยอะนะสักเท่าไหร่นะ อะไรบางที่จะเอาไปลงได้ แบบบูเล็บ เพลงดาบล่องนภาย่าเพลงดาบล่องนภา เพลงดาบล่องนภาได้ไหม แบมบูไปใส่บูนมิวได้ไหม ถังคอมโพสเตอร์ได้ไหม เพลงดาบล่องนภา อู้โตอีกอะ ไม่ได้ทำนาน นะเพลงดาบล่องนภานะอุ้ยกดอีกละ ได้เอ่ออันนี้ด้วย นะเพลงดาบล่องนภา เพลงดาบล่องตูดนะ เพลงดาบล่องตูดนะเยี่ยมอุ้ย ขึ้นอัดหน้าเลย เชดเคขึ้นอัดหน้านะ ได้ไหมใส่ได้ไหม ไม่ได้วะ เนี่ยทำไมมันใส่ไม่ได้ทำไมมันใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไปเก็บกันได้ เอาไปเก็บทำเอ่อทำนั่งร้านก็ได้ทำเอ่อ เอ่อเป็นอ่าชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะถ้าใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์มาได้ผมขอนึกก่อนมันชื่ออะไรวะ อันชื่อ อะไรอ่ะเดี๋ยว เออมันชื่ออะไรวะ เออ ติ๊กต็อก มันมันชื่อมันชื่ออะไรวะ มันชื่อเวอะไรวะ อืม นี่ copper ที่ผมได้เผาไว้ตั้งแต่ อี พี หกเนาะแหลกนิดนึงแต่ก็พอทนได้ นะ นะ เขาเนื้อไก่นะอาหารน้อยน้อย ไม่ไม่ค่อยมีเวลานะ ลาพิลาซูรี่เอาเก็บไว้ดีกว่า ลาพิลาซูรี่เอาเก็บไว้ ตะวันจะตกดินแล้ว No แตงโมชัด ไม่แตงโม เอ้ยเข้าตกละ นะ เอามาหมักนะ นี่ไง นี่ไงได้แล้วเย้ ได้แล้วต่อไปก็ทิ้งไว้ครับผม ไว้รอการเวลา ไปทิ้งไว้และรอการเวลา ให้มันไหลต่อไปนะครับผม นะปล่อยไปปล่อยให้ไหล ไป ลงไปสู่ทะเลให้หายไป no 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 ปล่อยให้ไหลไปได้แล้วบนเมล เอาดิเอ้ยเย้ บนเมลชิ้นแรกนะ เอ๊ะอะไรอ่ะ อ้าซอมบี้ดาว นั่นไงผมว่าละ เวลาครับแล้วครับ อุ้ยแพนด้า อาโป อุ้ยตกตกตกอ้าตก อ้าตก ไอ้กระตกกระตกเย็ด โอเคนอน ข้ามวัน เช้าแล้วผม เช้าวันที่แสนสดใสกับอากาศที่ยอมรับว่าหน้าหม้อ เช้าที่แสนสดใส ตื่นเช้าขึ้นมาทำไมพระอาทิตย์ไม่เห็นขึ้นเลยวะ พระอาทิตย์มันอยู่ไหนมันมันมันบังภูเขาหรือภูเขาบังเหรอ อ่าโอเคเช้าเช้าเช้าละเช้าละเช้าละ ไม่ได้เห็นไม่เห็นพี่ วันนี้ว่าผมจะไปหาเหมืองนะหาเหมืองที่ดีกว่าใต้บ้านผมนะผมหามาเดี๋ยวผมมาหาเหมืองแป๊บเดี๋ยวเราก็จะหาคุยเรื่องอย่างนี้แหละนะ ผมหาเมืองก่อนนะครับผมตอนนี้นะไปฮะทำแบบหาเมืองนะและเหมืองมาละเจอแล้วครับผมเป็นเมืองแบบเหมืองเป็นแบบเหมืองหลุมนะเอาละ นะ อ่า มีอันนี้แล้วก็มีโอ้ว้าว unlucky bro บอลาวาบอลาวานะ unlucky bro ว้าว สุดจัดนะครับผมไปฮะ เริ่มเมืองกัน ก่อน นะลงเหมืองนะ เราจะต้องลงแบบอย่างระมัดระวัง แบบค่อยๆลงนะ ผมไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไร แต่ผมคิดว่าข้างล่างนั้นน่าจะอันตราย เพราะข้างในมันอันตราย นะ เพราะข้างในมันอันตราย นะ เพราะข้างในมันอันตรายนะ ปึ๊บมันสามารถต่อข้างหน้าได้นะ ใครไม่รู้ว่าไมค์คราฟภาคเนี้ยภาค Bedrock Edition ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันสามารถต่อข้างหน้าได้ นะ มันต่อข้างหน้าได้มันต่อข้างหน้าได้ อย่างเช่น อุ้ย อุ้ยเตอ อุนเตอร์อุนเตอร์อุนเตอร์ อุนเตอร์อุนเตอร์อุนเตอร์จากตรงไหน จากข้างล่างนี้ไง จากข้างล่างนี้ไงยิงมาอีวีน ปิดน้ำนะ โอเค โอเคมันยิงกันนะเดี๋ยวผมว่า ผมออกไปดีกว่านะเพราะว่า ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสำรวจนอกรอบเอาดีกว่าเออเออเออ no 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 ว้าว Google ขออนุญาตนะผม ขึ้นก่อนนะเออ เออขึ้นขึ้นโอเคขึ้นมาได้ละมาฮะ เราจะกลับบ้านกัน ดีกว่า นะ เก็บของเต็มตัวเดี๋ยวผมจะมาลงเหมืองนอกรอบดิวเอาดีกว่านะว่าเป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าเหมือนตอนที่ผมเล่น Roblox แบบ Blox Fruits ว่านอกรอบนั้นผมไปทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมเพราะว่าผมกลับบ้านเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่านอกรอบผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับผมผมเล่าเล่าให้ฟังกันเนาะ อ่าแป๊บนึง ข้าว ว่ายน้ำมันตั้งไกล ข้ามข้ามเจ็ดยอดน้ำ ข้ามเจ็ดยอดน้ำเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยตกมันตกอ่ะมันตกอ่ะแป๊บแป๊บ มันก็ตกอ่ะก็ตกมากเลย นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนอกรอบว่าผมจะไปทำอะไรมาบ้างนะ จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้านะครับผม นะตอนนี้อัดมามานี่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับผม นะฮะ นะเดี๋ยวผมจะมาเล่นนอกรอบให้ฟังนะว่าผมไปทำอะไรมาบ้างในนอกรอบเอาละครับผมถ้าหากถ้าหากชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับจากผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมปาล์มมังกรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ